ทำไรอ่ะ
MacZani ขจใจโวยโวยล่าเปิ้นมารอแล้วโวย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 
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เร็ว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 แขกมารอแล้วแขกผู้ใหญ่เปิ้นมารอตั้งเมินแล้วไฮโซขนาด
มาแล้วมาแล้ว ไผเหล่าไผเหล่า
ทุกคนไป action รอโพสท่ารอ
ตรงไหน
เพื่อดูเด่นดูดีที่สุดเลย
ทำไมต้องผูกไว้วะ
เนี่ยเหรอตัดริบบิ้นไง เดี๋ยวมีผู้ใหญ่มาต้องตัดริบบิ้น
ผู้ใหญ่ใส่เหล่า
ไปยืน pose อยู่ก่อนตรงริบบิ้นน่ะ
แอนว่าโพสโพส
โพสแล้วโพสแล้ว
เปียโนเหรอคะ
เจ๊เจ๊โพส
ฝั่งนู้นเหรอคะ
เจ้าเจ้าแห่งฟังหนึ่ง แห่งฟังหนึ่งเจ้า
ฝั่งนี้
บอมันมีตัดริบบิ้น
ไม่เดี๋ยวต้องมีตัดริบบิ้นไง
มันมีตัดริบบิ้นน่ะ
อันนี้พานใส่ริบบิ้นไอ้ยพานใส่
อาโพสรอเลยตรงห้าละ
คนนั้นนู้น
ไปไว้เข้า
วีคนี้นี่สนุก
หันหันหน้าไปแหมตางดีกว่าครับ เออตังนี่งามกว่าเนาะ
โอเคยัง
อย่าฮื้อบางคนอื่น อย่าฮื้อบางพี่แม็กขยับมา
พี่แม็กมา
ไผ่ที่เล่นเปียโนได้จากคอบรรยากาศให้โรแมนติกไปก็ได้นะเจ้า เออให้งามงามดีๆ เด่นๆ คนอื่นกับ เจ้าคนอื่น action รอ action รอไว้งามๆนะเจ้า